สนับสนุนโดย 4G Plus 4G ที่ดีที่สุดจาก ToMove Edge สวัสดีครับต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ขยายข่าวครับคุณผู้ชมครับปีนี้เป็นปีทองของนักกีฬาไทยนะครับแต่นอกเหนือจากนักกีฬาที่สร้างชื่อเสียงให้กับประเทศแล้ววันนี้ขยายข่าวนะครับก็ได้รับเกียรติจากผู้ที่วิจัย นะสารสกัดขมิ้นชันนะครับจนได้รับรางวัลต่างๆมากมายสร้างชื่อให้กับประเทศเหมือนกันเลยครับไม่ว่าจะเป็นที่ฮ่องกงที่ไต้หวันนั้นล่าสุดที่รัเสเซียนะครับเพราะฉะนั้นถ้าคุณผู้ชมชมรายการของเราวันนี้และมีอาการต่างๆไปนี้นะครับโรคกระเพาะนะรกรดไหลย้อนโรคตับนะครับรวมถึงข้อเข่าอักเสบชมรายการของเราแล้วนะครับ น่าจะลองใช้ผลิตภัณฑ์ที่นักวิจัยท่านนี้วิจัยออกมาแล้วได้รับรางวัลนะครับวันนี้ขอต้อนรับนะครับดรนัชพลโพวิจิตครับสวัสดีครับสวัสดีครับก่อนอื่นถ้าขอแสดงความยินดีด้วยนะครับข้างหน้านี้นะฮะก็มีรางวัลที่อาจารย์ได้รับมาจากการวิจัยขมิ้นชันนะครับเป็นการสกัดสารจากขมิ้นชันออกมาใช่ครับแล้วหลักๆก็คือขมิ้นชันเนี่ยสามารถที่จะละลายกับน้ําได้โดยทั่วไปไม่ละลายน้ำครับสารสกัดจากขมิ้นชันนะครับแต่ของอาจารย์นี่ละลายน้าได้ อย่างไงฮะอาจารย์พอจะพูดถึงเข้าๆก่อนไหมครงานวิจัยของอาจารย์ครับอย่างนี้นะครับก็คือว่ากัมินชันเนี่ยม,ม,มีงานวิจัยมากกว่า 3,000- ถึง4 0 0พเรื่องนะครับที่นักวิจัยทั่วโลกได้ทำการวิจัยและตีพิมพ์ในก็เรียกว่าอินเตอร์เนชั่นแนลจูเลนะครับแสดงฤทธิ์ทางด้านทางด้านเพื่อสุขภาพเหานี้นะครับมากมายไก่กองแต่ว่าพอหลังจากที่เราไปใช้เป็นประโยชน์ทางยาจริงหรืออาหารเสริมจริงรการออกฤทธิ์ดังกล่าวนี่ต่ำมากหรือแทบไม่มีเลย นะครับเนื่องจากจ้ามิ้นชันมีสุดอ่อนอยู่2เรื่องนะครับเรื่องแรกก็คือว่ามันไม่ละลายน้ําพอมันไม่ละลายน้ําเมื่อเราบริโภค้าไปมันไม่สามารถดูดซึมเข้าสู่ร่างกายได้แล้วประการที่2มันมีความคงตัวที่ต่ํามากนะครับเจอในสภาวะด่างนี่ยแค่ประมาณ15วินาทีเนี่ยมันก็จะสลายตัวไปหมดแล้วครับจากจุดอ่อน2เรื่องนี้นะครับทางผมและคณะนะครับได้ทําการวิจัย ใช้เวลามาถึงวันนี้ก็เข้าปีที่5แล้ว<ฮ>ะนะครับที่เราทาง,งานวิจัยโดยเราใช้สารสก,กัดจากจากคัมิินชันได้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 สารตัวหนึ่งซึ่งเป็นกลุ่มหนึ่งสามตัวก็เรียกว่าเคอร์คูมีนอยด์นะครับเคอร์คูมีนอยดตัวนี้โดยทั่วไปมันไม่ละลายน้ำ <ฮะ S 2> มีความละลายน้ำได้เพียง0.004มิลลิกรัมต่อมิลลิลิตร ซึ่งน้อยมากแทบไม่ละลายเลย0.0004นครับครับคือแทบไม่ละลายเลยเพราะนั้นพอเรากินตัวนี้เข้าไปเนี่ยนะครับการออกฤทธิ์นะครับต่อร่างกายเนี่ยแทบจะไม่เห็นผลเลยคือมันไม่ดูดซึมเข้าร่างกายไม่ดูดซึมเลยครับที่เรามีผลิตภัณฑ์ที่เราเห็นเยอะขิ้นชั้นนุ่งขึ้นชั้นอืการใช้ประโยชน์สังเกตดูแล้วคุณทินว่าใช้ประโยชน์จริงแทบจะไม่มีเลย นะครับที่บอกว่าท้องอืดเรากินกระมิ้นชันมันมัน,ม,นมันน้อยหลายครับที่ใจใจเห็นผลทันทีนะครับกินแล้วก็ยังปวดอยู่นะครับแต่แต่แต่หลังจากที่เราเอาตัวนี้มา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 ปร,ปรับปรุงคุณภาพของของสารสกัดกระมิ้นชันแล้วนะครับ,รบทำให้มันสามารถละลายน้ําได้นะครับโดยที่ละลายน้ําได้ถึง4มิลลิกรัมต่อ ML มอลนะครับนั่นหมายถึงว่าละลายน้ําได้มากกว่าปกในสภาวะเดิมในปกติของธรรมชาตินะครับถึงหมื่นเท่า ครับจริงๆเราใช้เพียงน้อยในปริมาณที่นิดเดียวนะครับของของสารโคเคนอยนเนี่ยก็สามารถดูดซึมไปที่กระเพาะนะครับเป็นลดอาการอักเสบในจากแผลในกระเพาะเนี่ยนะครับได้แล้วจากนั้นนะครับพอหลังจากเคลื่อนไปที่ลำไส้เล็กนะครับก็จะดูดซึมผ่านเส้นเลือดดาไปที่ตับนะครับพอดูดซึมไปเส้นเลือดดำไปที่ตับเนี่ยนะครับก็เป็นลดอาการอักเสบในตับครับจึงเหมาะสำหรับผู้ที่ดื่มเหล้าด้วย นะครับเพราะดื่มเล้าจะทําให้เกิดโรคตับแข็งที่เรารู้กัน<ม>เราสังเกตอาจารย์พูดงี้เดี๋ยวคนที่ดื่มเล้าบอกอ๋ยมีข้ออ้างแล้วกินเล้าได้แล้วครับ,รบอย่างนี้ก็ไปแล้วก็กินลิตภัฑ์อาจารย์ไปใช่ครับ <c oughs> ก็ไม,ไม่แนะนําไม่สนับไม่แนะนําไม่แนะนา <นะ S 1> ครับแต่ว่าคือมันช่วยได้คือใช้เหมาะสาหรับผู้ที่มีอาการโรคตับนะครับเราถามว่าเรารู้ได้อย่างไรนะครับคุณถิ่นครับก็คือเราเราลองเอาไปใช้ไปตรวจค่าอินไซต์ตับออ ก่อนก่อนที่จะทานตัวนี้ดู<ะ>แล้วอยากทานเป็นมาณ2หรือ3เดือนนะครับค่าเอนไซม์ตับนี้จะลดต่ํำลงนะครับนั่นหมายถึงว่าการอักเสบในตับมันลดลงอ<ะ>ครับ<ะ><ะ>ครับอันนี้คือตลอดระยะเวลา4ี่ถึงห้าปีก็วิเรื่องนี้มาแล้วก็ไปประกวด ครับก็คือเอาผลงานเนี่ยไปประกวดในต่างประเทศใช่ครับนะครับไม่ว่าจะเป็นฮ่องกงไต้หวันและล่าสุดรัสเซียที่กรุงมอสโกประเทศรัสเซียครับนะครับสดสดร้อนร้อเลยใช่ครับอาจารย์สดสดร้อนรอนี่คือได้รางวัลประเภทไดได้รางวัลตัวนี้ครับได,ได้รางวัลอะคิมิดิสนะครับเป็นเหรียญทองอะคิมิดิสที่ประเทศรัสเซียใช่นะครับขออนุญาตหยิบมาเลยนะได้เลยครับได้เลยครับนะครับซึ่งมีอยู่เพียงครับซึ่งมีอยู่เพียงไม่กี่เหรียญนะครับที่เราได้มาอ๋อครับเป็นเหรียญทองเลยนะฮะครับผม อ๋อเขียนเป็นภาษาโทษนะครับภาษาละเซียภาษาละเซียขาดไม่ออกด้วยครับครับครับแล้วนอกจากนั้นนะครับเรายังได้รางวัลงานงานวิจัยที่มีที่มีอินโนเวชันหรือมีนวัตกรรมนะครับในในงานด้วยก็เรียกสเปเชียลไพรส์นะครับอีกหนึ่งรางวัลครับในงานเดียวกันนี่ใช่ไหมใช่ครับนี่นะครับครับผมอุ้ยครับสวยงามมากนะครับครับแสดงว่าเหรียญทองนี่คือเป็นเรื่องของมาเป็นเป็นเรื่องของงานวิจัยนวัตกรรมใช่ครับใช่ครับ ก็คือว่าจากพอเราทําง,งานวิจัยเรื่องกะมิชันละลายน้ําแล้วนะครับค<ะ>ุณทินครับ,รบจากนั้นขึ้นมาเนี่ยเราเราก็เอาเอาผลงานตัวนี้นะครับมาต่อย,ยอดทําเป็นผลิตภัณฑ์ซึ่งผลิตภัณฑ์ที่เราเห็นเนี่ยครับก็ส่วนใหญ่เป็นผลิตภัณฑ์ที่มาจากกะมิ้นชันเป็นองค์ประกอบร่วมกับสมุนไพรตัวอื่นนะครับอย่างตัวแรกที่เราเอาไปประกวดที่ฮ่องกงนะครับก็เป็นผลไพรตัวนี้นะครับคือกะมิ้นชันที่อยู่รูปของละลายน้านะครับฮ่องกงนี่ได้เหรียญอะไรมาฮะได้เหรียญทองครับเหรียญทองเหมือนกันนะฮะเหรียญทองับได้เหรียญ อ๋อฮ่องกงคือได้เหรียญรางวัลตัวนี้ครับได้เหรียญทองควบคู่กันกับรางวัลถ้วยรางวัลนี่นะฮะอันนี้อีกรางวัอันนี้คือคู่กันใช่ไหมฮะใช่ครับนี่เป็นรางวัลที่มีงานที่มีงานนวัตกรรมครับนี่นะฮะนี่เป็นเหรียญงานจากฮ่องกง special award เหมือนกันนะครับใช่ครับนี่คือปีที่แล้วเองนะฮะใช่ครับเมื่อปลายปีที่แล้วก็ถือว่าสดๆร้อนๆสดๆร้อนๆเหมือนเหมือนกันครับนะครับครับผมโอ้เป็นงาน innovation design tech expo เงี้ยฮะครับออ invention design competition โอ้เป็นการแข่งขันกันในเรื่องระดับนานาชาติในเรื่องของการออกแบบนั่นว่าเหรอประดิษฐ์นะครับแล้วอันนี้คือที่ได้รางวัลมาคือตัวนี้ใช่ครับคือเขาทำไมฮะอันนี้คือละลายน้าคือกมิ้นชันนี้เราทําเป็นเครื่องดื่มสำหรับผู้ที่มีอาการปวดท้องอยู่เดี๋ยวนั้นคือตอนที่ไปประกวดนะอาจารย์ด้วยคเคารพนะคือเอาเอาผลงานวิจัยไปหรือว่าเอาผลิตภัณฑ์ไปให้เขาคือในงานประกวดของนานาชาติเหล่านี้นะครับเขาจะไม่เน้นงานวิจัยที่ขึ้นหิ่ง แต่เขาเน้นงานวิจัยที่สามารถออกมาใช้ประโยชน์ได้จริงแล้วก็สามารถทําผลิตภันธฑ์ออกสู่ผู้บริโภคแสดงว่าเราจะต้องเอาผลิตภัณฑ์ไปให้เขาไปเขาทดสอบแล้วก็ให้คะแนนกันคือก่อนจะไปเนี่ยเราก็ส่งก็เรียกว่าบทคัดย่อหรือ o p o s a อไปให้เขาก่อนนะครับแล้วเขาเขาจะศึกษาตรงนั้นนะครับถ้าเกิดเรามีเรามีไอ้เรื่องของไอ้การการตีพิมพ์หรือว่าหรือแล้วในแง่ของไอ้ตัวที่เป็นพาเทนนะครับหรือว่าสิทธิบัตร เราก็ตรงนี้ส่งให้เขาดูแล้วก็จะตรวจสอบเอกสารเราเบื้องต้นก่อนแล้วจากนั้นเนี่ยเขาก็จะดูแล้วก็ตอบให้เราตอบคาถามในเมื่อคณะกรรมการเขาเข้ามาสอบถามเราเข้าเราไม่เข้าเราก็วากันอีกเรื่องนั้นพอเขาเข้าเราก็แจ้งเราเพื่อที่จะไปที่นู่นแล้วก็ไปลุ้นผลอีกทีหนึ่งว่าได้หรือไม่ได้ใช่ถูกต้องครับผมขออนุญาตเปิดได้ไหมตัวนี้คือที่ฮ่องกงใช่ครับนี่คือที่ฮ่องกงครับผมซึ่งถ้าเกิดเราเรามีแก้วน้ำสักใบนะครับคุณทินครับราเราแกะละลายน้ําเนี่ยก็จะเห็นเลยว่ามันอยู่ในรูปของละลายน้ําอยู่ครับ นะครับอันนี้คือสีมันจะออกสีเหลืองอ่อนๆนะครับอยู่ตลอดเวลาแต่กระมิ้นชันทั่วๆไปที่เราที่เราใช้กันอยู่นี่นะครับถ้าเกิดเราเรากระมิ้นชั้นที่เป็นแคปซูลที่เราขายในท้องตลาดนะครับมันละลายน้ําปุ๊บเนี่ยเราทิ้งไว้ประมาณสักครึ่งชั่วโมงหรือหนึ่งชั่วโมงเนี่ยจะเห็นตะกอนตกลงมาไอ้สีน้ําที่เหลืองๆตอนแรกหรือสีมันมันก็จะกลายเป็นสีใสหมดเลยก็คือเป็นน้ําเป็นน้ำเปล่าไม่ได้ผสมกับใช่ครับใช่ครับแต่นี่ไม่ใช่อ่แล้วไอ้ตัวนี้ก็คือผมเอาผมเอากะมิ้นชั้ ได้สารตัวนี้ก็เรียกว่าคร์คูมิอนด์ซึ่งคร์คูมิด์ที่ผมเรียนเมื่อสักครู่นี้นะครับละลายน้ําได้น้อยมาก0.0004มิลลิกรัมมันก็แทบไม่ละลายน้ําอีกเหมือนกันแต่ตัวนี้หลังจากที่เรามาผ่านกระบวนการที่ที่เปลี่ยนแปลงเรียบร้อยแล้วนะครับก็อยุดรูปที่ละลายน้ําได้ถึง1-0,000เท่าเพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมจะเทลงไปใส่แก้วนะในช่วต่อไปคุณผู้ชมจะเห็นเลยนะครับว่ามันจะเป็นสีออกออกออกเหลืองเหลืองเหมือนขมิ้นฉัน ที่เเ<า><า>อาไว้ก็จะไม่ไม,ไม่มีกระมากตอก่อรแล้วอยู่สภาพอย่างนี้ตลอดอ่ะเดี๋ยวมาดูกันนะครับแล้วความคงตัวก็สูงครับนี่อันนี้คือคนประโยชน์ของมันคือไอ้ตัวนี้ก็คือใช้ในเรื่องของรักษาโรคกดไหลย้อนแล้วโรคกระเพาะนะครับยาโรคกระเพาะทุกวันนี้ในโลกเราเนี่ยนะครับพูดได้เลยว่าไม่มียาที่รักษาโรคกระเพาะได้จริงรนะครับมันเป็นเพียงแค่บรรเทาเพราะว่า ายาแก้อักเสบต่างๆ,ๆเราไม่สามารถจะดูดซึมกับในกระเพาะอาหารได้ะนะครับในขณะที่เราปวดท้องตรงนี้อยู่ะนะครับแต่ยาตัวนี้นะครับเรา,เราทำเป็นคมิ้นชั้ยู่รูปของไมเซลซึ่งอนุมันจะใหญ่กว่าระดับนาโนนะฮะ,ะมันจึงสามารถจะซึมเข้าไปสู่ในกระเพาะอาหารเพื่อรรลดอาการอักเสบพอลดอาการอักเสบปุ๊บเนี่ยไอ้ร่างกายที่จะสั่งสารก็เรียกว่าสารซสต<ะ>ัวไขออกมาเนี่ยพอสารานี้หลั่งออกมาเนี่ยก<ะ>ระเพาะก็จะเกิดการหลั่งกดกดเกลือหรือไอโดคลิกออกมาก็ทําให้ภาวะของกดมันเยอะก็เรียกไอเปอร์แอซิ นะครับเริว่าเกิดที่สูงสิ่งที่เราทําได้ทุกวันนี้คือเรากินด่างลงไปถ้ากดไปเจอด่างมันก็บาลล้า์ลงมามันก็พีเอชมาปกติแต่เป็นเพียงช่วงช่วงครู่แค่นั้นเองอแล้วอีกสักนะยย่านต่อมามันก็กดขึ้นมาอีกกับขึ้นมาเป็นอีกแต่อันนี้ไอ้ตัวนี้คือมันสามารถเป็นลดอาการอักเสบของในไปเป็นที่ต้นต่อเลยต้นต่อเลยไปรักษาแผลอักเสบในกระเพาะพอรักษาแผลอักเสบในกระเพาะก็ทําให้อาการอักเสบลดลงพออาการอักเสบลดลงการหลังไส้ทวารายก็ลดลง นะครับแล้วทาให้กฎต่างๆก็จะลดลงนี่คือแก้ต้นเหตุอันนี้มีออยด้วยมีออยเรียบร้อยแล้วครับทุก่างพร้อ้นเราะนั้นเราเราจะประกวดไม่ได้เลยครับเพราะถือว่าเป็นผิดพังที่ยังไม่สมบูรณ์อ๋อคือต้องเป็นผลิตภัณฑ์ที่สามารถที่จะคือปุ๊บวันนี้ถ้าวางขายก็ขายได้เลยใช่ครับถึงจะไปเข้าประกวดได้ถูกต้องครับไม่ใช่ว่าเป็นงานวิจัยในห้องแลบแล้วก็ไปประกวดอ๋อยังั้นเขาเขาม่เอาก็จะแท่ไม่ตกไปเลย ครับแล้วก็แล้วก็อย่างนึงถ้าเป็นผิดพันธุ์ที่มีการการจดลิขสิทธิ์ทางปัญญาหรือไพทนไว้แล้วนะครับก็จะเป็นสิ่งที่เราได้คะแนนในการประกวดเพิ่มมากขึ้นอ๋อแน่นอนเป็นไอเดียของเราซึ่งอันนี้ก็จดเรียบร้อยนะครับนี้ได้หมดแล้วครับอันนี้คือมีวางขายแล้วครับผมครมาแม็กซ์นอกจากนั้นที่ผมจะทําเป็นในรูปของเครื่องดื่มแล้วนะครับผมก็ยังาทำเป็นแคปซูลอันนี้จะสะดวกต่อการการพก พาไปไหนแต่ว่าคุณประโยชน์เหมือนกันเหมือนกันแต่ว่าอันนี้มันแค่ที่เราเรา,เรากำลังปวดกระตันหันเลยเนี่ยดื่มตัวนี้เข้าไปเนี่ยประมาณครึ่งชั่วโมงถึงสี่ห้านาทีเนี่ยอาการจะหยุดไปทันทีเลยอันนี้พิสูจน์ไปเยอะมากเลยครับทุกคนก็ยอมรับหมดผมเองก็มีปัญหาครับหรือคุณ <พอ S 1> ทิพย <อ S 1> ์ทดลอง<พ>อดูได้เพราะฉะนั้นเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาครับเดี๋ยวจะมาดื่มสดๆร้อนๆเลยนะฮะเดี๋ยวดูกันนะครับว่ารสชาติจะเป็นยังไงสักครู่เดียวครับสนับสนุนโดย บริการเบอร์ไทยแดนมังกรครั้งแรกที่ให้คุณมีเบอร์ไทยจีนฮ่องกงอยู่ในซิมเดียวจาก TrueMove H กลับมาที่รายการขยายข่าวครับคุณผู้ชมอยู่กับผมนะครับและดรนัสพลนะครับซึ่งเป็นผู้ที่วิจัยนะฮะสารสกัดขมิ้นชันสามารถที่จะละลายกับน้ําได้นะครับแล้วก็ไปรับรางวัลต่างๆมากมายบนเวทีนานาชาตินะ่ว่าจะเป็นฮ่องกงไต้หวัน รัสเซียนะครับที่สําคัญเป็นสมุนไพรไทยที่หาซื้อได้ง่ายนะอาจารย์ใช่ครับนะรบมีอยู่ทั่วไปขมิ้นชันนะครับนำมาสกัดนํามาเข้าสู่กระบวนการและสามารถที่จะบรรเทาอาการต่างๆได้รักษาได้ต้องใช้คารักษาไม่ใช่บรรเทงเดียวใช่ครับใช่ไหมอาจารย์กรดไหลย้อนโรคกระเพาะนะครรวมถึงโรคตับใช่ครับแล้วยังมีผลิตภัณฑ์อีกตัวหนึ่งคือสําหรับข้ออักเสบด้วยแต่ช่วงที่แล้วผมทิ้งท้ายไว้แล้วคุณผู้ชมคงจะรอดูนะครับว่าเจ้า น่ฮะน้ำสกัดสารสกัดขมิ้นชันที่อาจารย์ได้รับรางวัลมานะครับอันนี้ที่ฮ่องกงกับไต้หวันนะครับว่าหน้าตามันเป็นยังไงสีเป็นยังไงรสชาติเป็นยังไงกลิ่นเป็นยังไงโดยผมอ่ะจะเป็นคนทดลองรับประทานท้องว่างได้ใช่ไหมได้เลยครับได้เลยครับไม่จำเป็นไม่มีผลเลยไม่มีผลใช่ไหมครับผมครับผมก็เป็นบุคคลหนึ่งที่มีปัญหาเรื่องกดไหลย้อนกะเพราะแล้วก็กดไหลย้อนบ้างในบางช่วงของชีวิตนะครับครับเทไ่ได้ดูเลยครับอืมครับ นี่นะฮะครับผมอ๋อที่อาจารย์บอกว่าสีมันจะออกเหลืองแล้วมันก็จะไม่ตกตะกอนไม่มีตกตะกอนแล้วคงที่อยู่อย่างนี้ครับตลอดเวลาเลยผมไม่ได้เขย่าขวดได้ทั้งสิ้นนะครับครับเนี่ยคงที่คงตัวอยู่อย่างนี้แหละครับถ้าคุณผู้ชมไม่เชื่อคุณผู้ชมลองไปซื้อผลิตภัณฑ์ที่เป็นขมิ้นชันปกติตามท้องตลาดเนี่ยใช่ครับแล้วเอามาลองลองมาผสมน้ําดูครับผม ถูกต้องไหมฮะลองมาผสมน้ําดูครับแล้วก็ทิ้งไว้ครับทิ้งไว้ักระยะหนึ่งครับคนมาให้เป็นอย่างนี้นะข้าวบนนั้นจะใสเลยเออล้วทิ้งไว้ครับมันก็จะตกตะกอนครับแต่อันนี้ละลายน้ําอยู่สภาพอย่างนี้แหละครับผมเดี๋ยวให้กล้องจับใกล้ๆนี้มาตรงนี้ลองดูนะครับอ่าเล้วิธีดื่มคือดื่มทั้งทั้งแก้วนี่เลยใช่ไหมทั้งขวดนี้เลยครับ้งขวดนี่นะครับครับผมอ๋อทำมาเพื่อหนึ่งหนึ่งหนึ่งช็อตเป็นช็อตวิ้งอ๋อช็อตวิ้งเนี่ยนะ เรียบร้อยนะฮะครับลองลองดูขวดใหม่ก็ได้ครับคุณผู้ชมลองดูขวดไม่เป็นไรครับนี่เลยนีเลยครับครับผมแหม่ไม่ต้องเปลืองครับครับกลิ่นมันออกกลิ่นมันออกมันหอมๆมันหวานนะอาจารย์ใช่ครับเหมือนน้ำผลไม้เออเหมือนน้ำผลไม้อะไรนะใช่ครับขออนุญาตนะครับอันนี้อาจจะไม่เรียบร้อยเท่าไหร่นะฮะดื่มโชว์ทางทีวีนะครับออ รสชาติดีครับดื่มง่ายใช่ครับออกหวานนิดนิดไม่ได้หวานมากซะจนเป็นน้ําหวานไม่ใช่ไอ้ที่หวานนี่เราก็ใช้น้ําตาลสุคาโรสซึ่งมันไม่มีไม่มีพลังงานครับคนเป็นเบาบงเบาหวานก็สามารถดื่มได้ปกติครับไม่ต้องกลัวน้ำตาลขึ้นอืครับดื่มดีครับวิธีการดื่มคือดื่มแค่นี้แหละครับแล้วก็โดยโดยทั่วไปถ้าเกิดคนเป็นโรคกระเพาะอยู่แล้ว็รกดไหลย้อนนี่นะครับแล้วอยากดื่มดื่มเจ้าตัวนี้ก็ไปเนี่ยตั้งแต่ครึ่งชั่วโมงเป็นต้นไปเนี่ยอาการจะเริ่มมันทงลงไปเรื่อย เพ<ะ>สักสี่จิบหนาทีแทบจะอันตรธานหายไปละเพราะว่าขมิ้นชันโดยสาระัำรุของมันเองเนี่ยมันเข้าไปรักษามันเข้าไปมันสามารถดูดซึมเข้าไปในกระเพาะอาหารแล้วไปลดอาการอักเสบจากการจากการปวดตรงนั้นลงไปได้ทันทีครับอ,อันนี้ทดลองดูได้เลยครับผมไปทดลองมาหลายเวทีแล้วก็หลายประเทศะนะครับในในลักษณะที่ใหออ้ให้ผู้ป่วยนะครับ<ะ>ทดลองดื่มดู แล้วก็จากนั้นเราเราก็บรรยายเขาฟังอีกประมาณสักครึ่งชั่วโมงหรือส5นาทีต่อมาเรียกเขากลับใหม่อรอบหนึ่งแล้วสัมภาษณ์ก็สดๆตรงนั้นเลยทุกคนตอบเป็นสิ่งเดียวเลยครับว่าอาการเกาดีขึ้นทันทีเลยครับ อาจารย์ถ้าพอจะพอจะบอกได้ไหมครับว่าวิธีการที่จะทําให้ขมิ้นชันเนี่ยมันละลายกับน,น้ําได้แล้วคงตัวอย่างที่อาจารย์ทําในผลิตภัณฑ์เนี่ยพอจะบอกนิดนึงได้ไหมครับม,มันมีวิธีการอย่างไรครับโดยโดยโดยทั่ว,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 วไปเนี่ยนะครับไอไอ,ไอ,ไ,อ,ไ,อ,ไ,อไอเจ้าขมิ้นชันเนี่ยที่เราบอกเล้ว่าสารสกัดมันคือสาร,ค,รคือคูมิโนยเป็นสารที่ไม่ละลายในน้านะครับมันสามารถละลายได้ในน้ํามัน นะครับเราเราก็ใช้สเตฟแทนหรือว่าสารอะไรบางตัวที่มันที่มันสามารถเปลี่ยนเปลี่ยนนี่ก็เรียกว่าคือการไอ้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 ไอรือ้ไอ้ไอ้ไอ้อ้ไอ้ไอ้ไว้โอยเอาไอ้ไอ้ไองไอ้่อ้ไน้ไอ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 กไอ้ไอ้ไอ้่อ้ไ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 อ้น่้ไอ้ไน้ไอ้ไอ้ไั้กอ้ไอ้ไอ้วอ้เอาเอ้เอ้ไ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 อยนะครับเอาไว้รงกลองไล้มั้ว็ห่อไอ้ไย้าอเงี้แล้ตรงส่วนนี่อายอ้ไอ้ไอลไอ้ไอนไอ้ลอ้ยู่ลักษณะนอ้นะครอบแล้ไอ็ไอ้ไอากอมัอเไ็กมากเราจึงมองไเห็น นะครับว่ามันว่ามัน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 เป็นคือถ้าถ้าพูดแบบภาษาชาวบ้านง่ายๆก็คือว่าไอ้ตัวคือมีน้อยข้างในมันถูกห่อไว้ถูกห่อไว้ถูกห่อไว้ด้วยครับด้วยสารมัสารตัวที่มันสามารถละลายน้ําได้ที่มันเอาส่วนที่เป็นชอบน้ำให้อยู่ข้างนอกเพราะฉะนั้นมันก็จะอยู่ตรงกลางอยู่ข้างในใช่ครับไอ้ตัวที่เป็นละลายก็หกห่ออยู่ข้างในครับแล้วถึงนี้เนื่องจากจะมันเป็นระดับไมเซลคือเล็กมากจนเรามองไม่เห็น ครับแล้วก็ตัวนี้มันข้อดีอย่างนี้ครับเนื่องจากเอกกระบวนการของเราเนี่ยนะฮะเราใช้เราเราใช้สเต็ปเนนงประมาณที่น้อยมากนะครับประมาณที่น้อยมากตัวนี้หลังจากที่มันสามารถ p e n e t r t เข้าสู่ร่างกายแล้วนะครับออไอ้ตรงส่วนที่เหลือมันก็มาจับไอ้ตรงส่วนแขวนลอยของคือไม่น้อยที่เหลืออยู่เนี่ยดึงกลับเข้ามาแล้วส่งกลับไปใหม่ โอ้โหใช่ครับอย่างเงี้ยคือใช้ทุกอนุญาตใช่ครับใช่ครับเราใช้ปริมาณที่น้อยแต่แต่ไอ้มันลักษณะเหมือนกับเหมือนกับเรือเรือที่ไปส่งปุ๊บป๊อบกลับมารับมันใช่ครับอะไรอย่างนั้นเลยครับสเต็คแต่นี่ไม่เป็นอันตรายใช่ไหมเราใช้ปริมาณที่น้อยแล้วก็เราใช้เป็นฟู้ดเกรดที่ที่ปลอดภัยที่สุดเลยครับเพราะที่ผมเข้าใจสเต็คแต่นี่มันจะอยู่ในพวกสบู่ใช่ครับใช่ครับใช่ครับเี่ยเรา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 มันมันถูกต้องไหมฮะเราเราเราต้องเลือกตัวที่ปลอดภัยและสามารถบริโภคได้ โจทย์ไปยากตรงนี้แหละครับแล้วจากนั้นเรามาผ่านโปรเศสของเราัราจิงทำออกมาเป็นอย่างนี้ทำอยางั้นออยเขาไม่ผ่านแน่นอนต่างชาติเขาก็คงไม่ให้แน่นอนตกมาตายตั้งแต่ตอนแรกแล้วนะครับก็ฝรั่งบางค่านก็รู้จักพวกนี้ดีครับคราวนี้มาถึงอีกตัวหนึ่งนะครับคุณผู้ชมครับที่อยากจะแนะนํานําเสนอคุณผู้ชมนะครับสําหรับบุคคลที่ชอบปวดข้อปวดข้อเข่าปวดข้อเข่าข้อมือก็ได้นะฮะใช่ครับปวดข้อปวดหลังใช่ครับไหล่ปวดเอวนะครับได้ครับมีตัวนี้นะฮะที่ เป็นสารสกัดจากขมิ้นชันเหมือนกันเอามาผสมผสานทําออกมาเป็นยาเป็นครีมเป็นครีมทาครับนะฮะอันนี้อาจารย์อธิบายนะครับไอ้ตัวนี้นะครับเป็นครีมที่เราใช้ใช้ส่วนผสมของสมุนไพรที่เป็นสารสกัดสมุนไพรนะครับก็มีเคอร์คูมนอยด์ในรูปของที่เคอร์คูมนอยด์ที่ละลายน้าครับแล้วก็สารสกัดจากเปลือกมังคุดแอลฟาเมกสตีนนะครับแล้วก็สารสกัดจากพริก นะครับเรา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 มาผสมผสานกันแล้วก็ทําให้มันเป็นนาโนนะครับทําให้เป็นรูปของนาโนแล้วก็เราก็กลายเป็นครีมนี้ออกมานะครับซึ่งครีมตัวนี้นะครับเนื้อจะละเอียดแล้วก็พอเราทาเนี่ยมันสามารถที่จะซึมซาก้าสู่ผิวหนังเนี่ยได้เร็วมากนะครับเจ้าเจ้าครีมตัวนี้นะครับนี่นะครับนี่นะครับคุนทินครับนี่ครับมันสามารถซึมขระสู่ผิวหนังได้เร็วมากต่ายคุนทินนิดนะครับเนี่ยต่างข้องกันนะให้คุณผู้ชมได้เห็นเราทาก็เป็นเมื่อซึมก็ไปได้เร็วมากเลยนะครับนี่นะครับ เนี่ยครับคุณจิมข้อยังปกติเลยไม่ค่อยมีอะไรเนี่ยครับแต่เข่าเริ่มไปแล้วอาจาร้าเดี๋ยวลองทาข่าดูสิครับแล้วมันจะซึมเข้าสู่ผิวหนังได้เร็วมากอันนี้ก็ได้รางวัลมาเหมือนกันแต่นี่ได้รางวัลที่รัสเซียครับอ๋อนี่คือล่าสุดคือตัวนี้ใช่ครับผมออกไป2ตัวประกวดที่รัสเซียเกี่ยวกับตัวนี้เราเราบอกว่า water w a t e r s o l l b e c u r c u m i n o i d for for o anti osteoarthritis อ๋อ arthritis อ๋อ osteoarthritis สำหรับโรคข้อเข่าอักเสบข้อเข่าเสื่อมใช่ครับนี่แหละครับ โอ้ไม่ธรรมดานะนี่ะครับรางวัลที่กีบอลบอสโกซึ่งรางวัลนี้ไม่ใช่ได้ง่ายๆครับเพราะว่ามีหลายประเทศมากที่มาแข่งกับเราอยู่วันนั้นกี่ประเทศครับที่ที่พอจะอ๋อสี่สิบกว่าประเทศครับที่ที่รัสเซียไม่ธรรมดาแล้วเราได้เหรียญทองมาได้เหรียญทองตัวนี้มาได้ครับตัวนี้กี่ตัวนะครับคุณพินตัวนี้เป็นสิ่งเป็นสิ่งที่ผมมีมีความรู้สึกว่าผมยังพัฒนาไม่ถึงจุดสุดยอด พราะว่าเจ้าตัวนี้นะครับคือแกมมาออริซโนอเนะครับเป็นสารที่อยู่ในํำมันลําำ,ำข้าว<ะ>แล้วอยู่ในจมูกจมูกข้าวแต่คุณทินรู้ไหมครับว่าเราเนี่ยส่งลำแล้วก็ส่งจมูกข้าวไปขายต่างประเทศแล้วก็ต่างประเทศเขาสกัดสารเหล่านี้นะครับกล,ลับมาขายเราในกิโลละหมื่นหนึ่งไอ้ตัวแกมมาออริซโนนทั้ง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 ที่เราส่งให้เขาไปกิโลประมาณ2 0 3 0บาทเท่านั้นเองเราส่งให้เขาา2สบบาทเขาไปสกัดสกัดกลับมาส่งกลับมาหาเราหมืน่นหนึ่งเลยฮะใช่ครับ แล้วคุณทิมเสียเอการค้ามากเลยมากมายเลยแล้วก็เราเสียโอกาสมากคุณทิมนึกดูสิครับว่าเรามีเด็กนักศึกษาของเรานะครับผมเจอจํานวนเยอะเลยนะครับที่ว่าเรียนจบด้านเคมีจบด้านไบโอเคมเด็กต่างเรานี้จบปุ๊บไม่มีงานทําต้องไปทํางานที่มันคนละประเภทที่เขาเรียนมาแต่ถ้าเกิดวันวันหนึ่งที่เราสามารถสกัดสารเรามีโรงสกัดของเราแล้วก็เราเอาเด็กเราเนี้ยกลับมาสกัดแล้วก็ไดยใช้วัตถุดิบของไทยเราคุณทินคิดภาพว่าชาวนาที่ปลูกข้าวเนี่ยสามารถยกระดับราคาข้าวได้ทันที เพราะว่าลำข้าวก็ดีจมูกข้าวก็ดีเราสามารถยกราคาก็ได้จําเป็นเราต้องไปกดราคาเขาไว้ทําไมก็ปล่อยเป็นธรรมชาติเด็กตัวนี้ก็มีงานทําในการสกัดสารแล้ว,ลวนอกเหนือจากนั้นนะครับผมผมมีน้องคนหนึ่ง <ฮะ S 1> เขาเล่าผมฟังว่าเจ้านายเขานะครับ <ฮะ S 1> คนเดียวเองนะฮะ,ฮะส่งขมิ้นชันไปยิ่ปไปอินเดียประเทศเดียวเนี่ยปีละหกพันตันกิโลหนึ่งห้าถึงสิบาทโอ้โห <ฮะ S 2> พอ <ฮะ S 2> อินเดียสกัดคือกูไม่น้อยสิปุ๊บ <ฮะ S 2> คนไทยไปซื้อกลับมากิโลละหมื่น จึงบอกว่าประเทศไทยเรามีของดีเยอะมากแต่เราผ่านการต่อยอดอันนี้อีกเยอะฮะที่เราเศร้านะเศร้าคุณทินคิดเหมือนผมเลยครับผมเศร้านะผมผมจึงบอกว่าตรงจุดนี้นะครับที่พอเพอพอรู้เราเข้าใจยังมีอีกหลายเรื่องที่เราต้องทํานะครับเพื่อเพื่อปกป้องวัตถุดิบต่อไปเราไม่ควรนะไม่ควรส่งปวัตถุดิบกอไปแต่เราควรจะส่งในรูปของสารสกัดออกไปเอออย่างนี้เลยแล้วมันเกิดมูลค่าเพิ่มมากมายมหาศาล ต่อไปเราจะถึงขั้นว่าเราไม่ส่งแค่คูมินอย์แล้วก็ได้เราจะส่งโคคูมินอย์ที่ละลายน้ําให้คุณไปใช้เลยเราบวกเราบวกไอ้โมลค่าลนี้ลงไปอีกเราขายคุณกิโลละหมื่นใช่ครับกิโลละสองหมื่นแล้วสิเพราะเราทําให้มันละลายน้ําได้แล้วโอ้โหสุดยอดโอ้โหนี่นะครับไม่ใช่แค่เฉพาะเรื่องของอันนี้คือการช่วยชาติเลยนะเนี่ยถ้าทำออกมาเนี่ยครับผมผมถึงอยากจะเห็นผู้ใหญ่ผู้ใหญ่ในบ้านเราเนี่ยครับได้ได้ตื่นแล้วก็แล้วก็ได้ได้หันมามองตรงจุดนี้กัน นะครับว่าประเทศไทยเรายังมีโอกาสที่จะต่อยอดจากสมุนไพรเราเนี่ย,ยาม,ามาเป็นสิ่งที่มูลค่ามากขึ้น<ะ>ไปดูสิครับว่าประเทศจีนเขาดีเขามีวัตถุดิบเท่าไหร่ล่ะวัตถุดิบส่วนใหญ่มาจากบ้านเรานะฮะส่วนส่งไปแล้วก็ขายสารสกัดนี้กลับมาบ้าน,าานเราคนของเขาก็จบทางด้านเคมีชีววิทยาไบโอเคมต่างๆนี่เข้ามาเข้าไปอยู่ในห้องโรงงานของเขาเพื่อสกัดสาร ล้วส่งสารสกัดในรูปที่เกิดมูลค่าเพิ่มกลับมาเหมือนเราแล้วเราก็เสียตังค์เราเราเสียเปลี่ยนม,มาตั้งแต่โบราณแล้วครับเมื่อก่อนขายไม้สักท,ทั้งทั้งที่ว่ามันมันจนหมดป่าจนวันนี้ครับแล้ววันนี้เรามาขายวัตถุดิบที่ไม่มีค่าเลยเพราะฉะนั้นตอนนี้นี่ก็เป็นอีกหนึ่งช่องทางในการที่จะพลิกเกมประเทศไทยพลิกกลับมาหาเรา<ช>ซึ่งทางรัฐบาลเองก็ก็เห็นช่องตรงนี้เหมือนกันนะในการสนับสนุนแต่ยังไม่ได้ทําอย่างเป็นรูปธรรม ก็ต้องคงต้องสร้างความเข้าใจซึ่งอาจารย์มาพูดวันนี้ก็เป็นหวังว่าจะเป็นอีกหนึ่งแรงกระตุ้นเพื่อให้เห็นว่าเป็นตัวอย่างให้เห็นเลยนะครับว่าเนี่ยอาจารย์ทำเนี่ยไม่ใช่มองแค่ว่าผลประโยชน์ของตัวเองเท่านั้นแต่ผลประโยชน์ของชาตินำมาซึ่งรางวัลนะฮะแล้วก็แน่นอนช่วยคนด้วยนะฮะในเรื่องของการรักษาโรคต่างๆเจ็บไข้ได้ป่วยและช่วยเกษตรกรด้วยครับช่วยประเทศด้วยใช่ครับสุดยอดมากๆเลยนะครับอาจารย์ครับก็หวังว่าจากนี้ไปนะฮะอาจารย์ครับ คงมีผลิตภัณฑ์อะไรใหม่ๆออกมาเพื่อที่จะช่วยชาติและช่วยคนเจ็บป่วยขอบคุณคุณทินครับตั้งแต่วันนั้นก็คงอาศัยคุณทินนี่แหละครับโอ้ไมแลวครับที่ช่วยกันช่วยกันครับผมเชื่อว่ายังมีหลายท่านมีนักวิจัยหลายท่านฮะที่อาจจะคิดหรือทําคล้ายๆในสิ่งที่อาจารย์ทำนะเราก็ต้องช่วยกันช่วยประเทศชาตินะครับวันนี้ก็ได้เห็นถึงผลิตภัณฑ์ที่นําความภาคภูมิใจมาสู่ประเทศไทยแล้วนะครับวันนี้ขอบคุณอาจารย์มากนะครับอุณครบคุณทินครับสวัสดีครับพักสักครู่ครับคุณผู้ชมครับช่วงหน้ากลับมาติดตามขยายข